นะ
คนนี้เนี่ยเคยออกรายการเจาะใจมาแล้วนะครับในช่วงหนึ่งแต่ว่าเป็นช่วงเรียลิตี้นะครับเพราะฉะนั้นแง่มุมความคิดของตัวเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ออกมาให้กับท่านผู้ชมได้ชมมากนักแต่วันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกเรื่องราวมุมมองในชีวิตของเขากันอย่างลึกซึ้ง
เป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยออกอัลบั้มชุดแรกเมื่ออายุ 23 ก็ดังเลย สร้างศัพท์คำที่เราไม่คุ้นเคยให้เกิดขึ้นก็คือดนตรีในแนวทางเลือก
หรือ alternative
<laughs> เป็นที่รู้จักกันมาจนทุกวันนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จมาโดยตลอด
ฮะ ครับ
ว่ากันว่าถ้ามีการบันทึกหน้าประวัติศาสตร์ของแวดวงดนตรี ก็น่าจะมีชื่อของน้องคนนี้อยู่ในนั้นด้วย
ใช่เวลาเราถามว่าในประวัติศาสตร์วงการเพลงไทยเนี่ยมีใครบ้างนะครับเราก็นึกถึงสุนทราภรณ์นะครับนึกถึง Grand X Impossible ชาตรี แต่ไม่มีหนังสือเล่มไหนหรือไม่มีใครที่จะละเลยวงนี้ไปได้ครับนั่นคือ Modern Dog
และแขกรับเชิญคนที่ 3 ของเราครับ คุณธนชัยอุดชินหรือป๊อด moderndog ครับ ท่านผู้มีเกียรติครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณป๊อด moderndog ครับ
วันนี้คุณป๊อดขอให้พวกเราสองคนนั่งอยู่ด้วยนะครับเพราะจากที่ชมไปเมื่อสักครู่แล้วถ้าไม่อยู่นี่ไม่
ไม่ใช่คือเราถ้าเราปล่อยน้องเขาขึ้นมาคนเดียวอ่ะเขาจะเต้นกับร้องเขาจะไม่เล่าอะไรเลย
ไปทั่วเลย
ขออนุญาตนั่งประกบไว้ก่อนนะครับสวัสดีครับน้องป๊อตครับ
ต้องคอยจับเอาไว้ สวัสดีครับ
ครับพี่ๆครับขออนุญาตพี่ๆด้วยครับ
ยินดีมากครับเป็นรุ่นน้องที่โรงเรียนเป็นคนที่อยากจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองรักมาตั้งแต่เป็นนักเรียนสมัยเรียนมัธยมแล้ว
ฮะ
นะครับแต่ก็มีแง่มุมที่น่าสนใจมี moment ที่น่าสนใจว่า ทำไมความทุกข์มันมากับสิ่งเหล่านี้ได้จึงได้เกิดการเรียนรู้อะไรบางอย่างขึ้น
คือพอย้อนกลับไปดูตัวเองตั้งแต่เด็กๆแล้วฮะมันเห็นความทุกข์บางตัวที่มันดำเนินการมาตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยบังเอิญ ตั้งแต่เกิดมาเลยพอโตเข้าอนุบาลเนี่ยคือเป็นเด็กที่เรียนเก่งแต่เด็ก แล้วก็ได้ที่หนึ่งตั้งแต่เด็กอยู่ประถมก็ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งของห้องที่สองของชั้นอะไรเงี้ยฮะเกรดสี่ตลอดถึงป.6 คุณอาสอนอยู่สวนกุหลาบก็บอกว่าไหนขอดูหน่อยซิเด็กป.1 เด็กเซนคาเบียนจะไปสอบเข้าสวนกุหลาบได้ไหมแล้วก็ไปสอบเล่นๆหนังสือไม่ได้อ่านไปสอบเล่นๆปุ๊บเขาให้เวลา3 ชั่วโมง เราเขาให้เวลา3 ชั่วโมงในการสอบแต่2 ชั่วโมงเนี่ยสามารถออกจากห้องได้2 ชั่วโมงเราก็ออกเลย พอสอบติดปุ๊บมาฟังผลสอบปรากฏว่าได้ก็บอกพ่อกลับบ้านเถอะ ไม่อยากเรียนไม่เรียนไม่เรียนแล้วก็ไปไปมาก็เรียนตัดสินใจเรียนเป็นทรานเสร็จเข้ามหาลัย
ไม่เรียน
ไอเราจำได้ว่าเราเคยมีความกังวลความกลัวอยู่ตัวหนึ่งตอนสมัยป.4 ฮะ
ครับ
มีอยู่ moment หนึ่ง คือเด็กเป็นเด็กป.4 ที่กลัวไม่ได้ที่หนึ่ง
เฮ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้น
เป็นเยอะนะเราอะ
แล้ว <laughs> เรามันนอนไม่หลับฮะ
ว่าจะไม่ได้ที่หนึ่งเนี่ยเหรอถ้าที่สองนี่
เออ นี่คือเราย้อนกลับไปดูตัวเองนะว่าโอ้โหเราเป็นเด็กที่มีความทุกข์
ผมว่าไอ้นี่แหละต้องเป็นแบบพวกชอบโดดตึกอะใช่ไหม
ความคาดหวังสูงมาก
ต้องเป็นแนวนี้แน่
เป็นแบบเด็กที่แบบโอ้โหนี่มันทุกข์มากเนี่ยเด็กคนเนี้ย และไอ้สิ่งเนี้ยมันได้คืบคลานเข้ามาหาเราอยู่ตลอดเพราะเราเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ด้วยอะ
ของพี่นี่กลับกันนะถ้าได้ที่สองเลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยนะ แล้วก็ยังไม่เคยได้เลี้ยงจนทุกวันนี้ถ้าสอบได้ที่สองอ่ะ
เพราะอะไรพี่ พี่ก็ ได้ที่หนึ่งเหมือนกันเหรอ
เลยไปเยอะเลขสองตัว
แล้วขนาดนั้นแล้วนี่วันนี้ยังคืบคลานมามากขึ้นอีกเหรอความกลัวนั้น
อ๋อมันก็คืบคลานมาสุดยอดที่สุดเนี่ยตอนที่เป็นmoderndog อย่างเมื่อกี้เนี่ยฮะครับก็ตอนออกชุดแรกเสร็จปุ๊บเฮ้ยทำไมเพลงเรามัน ไปร้องให้พี่สมเกียรติเล่นๆตอนนั้นเอ๊ะทำไมหน้าคณะเปิดเพลงเราย้อนวนไปวนมาวนไปปุ๊บเสร็จพอไป ออกชุดหนึ่งเพลงก็ขึ้นอันดับติดอันดับ
ครับ
หลายหลายอาทิตย์หลายหลายเป็นเดือนเนี่ยเราก็เริ่มแบบมีความแบบกังวลละ เริ่มแบบเฮ้ยน่ากลัวมากเลยว่าแล้วเราจะทำอย่างนี้ได้อีกไหม
ว่าตอนนั้นน่ะได้ที่ แน่ๆพี่ครับ
เอาตอนประกวดตอนประกวดก่อนนะฮะก่อนจะไปออกเทปไปประกวดก็ไปประกวดเล่นๆซ้อม3
นี่กลัวอีกแบบ
วัน บอกเพื่อนๆว่าเนี่ยวงอื่นๆเขาเล่นแจ๊สกันแล้วชนะเดี๋ยวปีหน้าจะประกวดมั่งแต่ขอเล่นเพลงหนวกหูที่สุด ก็เลยซ้อม3 วันปุ๊บเพลงดังลั่นเลยปรากฏเขาก็ให้เข้ารอบมาทีละรอบทีละรอบจนสุดท้ายก็ชนะอีกอะไรเงี้ยก็พอมาไอออกชุดแรกเนี่ยฮะที่เราเริ่มแบบมันเริ่มความกลัวมันจับจิตแล้ว
ตอนนั้นกลัวอะไรฮะ
ตอนนั้นกลัวว่าเฮ้ยเราทำอย่างนั้นไปได้ยังเราแต่งเพลงพวกนี้ไปได้ยังไงเราก็แค่แต่งไปจริงๆแล้วเพราะผมไม่รู้มาก่อนผมแต่งเพลงเป็นนะ แต่ว่าผมเป็นนักร้องผมคิดว่าผมไม่อยากร้องเพลงคนอื่นเนี่ยผมอยากจะร้องเพลงที่ออกจากตัวเองผมก็เลยหัดแต่ง แล้วผมก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยเพลงบุษบานั่นกูแต่งไปได้ยังไงวะ บางเพลงมันก็มาเองบางเพลงมันก็ หลับๆอยู่แล้วแบบมันมีเนื้อเพลงแวบเข้ามาผมก็จดในความมืดอะไรเงี้ย
มีองค์นะเราอะ
ไม่รู้มันอาจจะแบบมันอาจจะแบบ มันอาจจะเกิดการประมวลนะฮะ
เดี๋ยวแล้วมันเป็นทุกข์ได้ไงก็ทุกอย่างที่อยากได้มันได้หมดเลยเนี่ย
ทีนี้เราเริ่มกลัวแล้วเราเริ่มกลัวว่าเฮ้ย
โอเคแล้วไง
เราทำอย่างนี้ได้ยังไงแล้วมันจะแล้วเรากลัวมันจะสูญเสียสิ่งนี้ไปฮะเหมือนเด็กที่กลัว
กลัวเสียสิ่งนั้นไป
ใช่กลัวไปได้ที่หนึ่งเหมือนตอนเป็นเด็กป .4 ตอนนั้นนะฮะ
ตอนนั้นไม่เคยคิดว่ายังไงมันก็ต้องเสียใช่ไหมไม่มีอะไรยั่งยืนตลอดชีวิต
ไม่รู้จักผมไม่รู้จักสิ่งนี้ผมรู้จักแค่ว่า
ไม่มีคำว่าเสีย
นี่ตรงข้ามกับคนส่วนใหญ่เลยนะรวมทั้งผมด้วยคือเราส่วนใหญ่ก็คือกลัวที่จะไม่ประสบความสำเร็จ คุณบอลนี่สำเร็จแล้วแต่ตอนนี้กลัวว่าจะตก
คือความทุกข์มันคืบคลานมาพร้อมความสำเร็จนะฮะ
ทุกขนาดไหนครับ
ก็แบบว่ามีความกังวลเยอะ ตอนเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยผมจะเล่นแต่ละครั้งแบบเต็มที่ผมจริงๆปกติคนเล่นคอนเสิร์ตได้ กำลังดังเนี่ยเขาต้อง เล่นไปนานๆเก็บเงินไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
เล่นเยอะๆหลายๆรอบหลายๆรอบ
เล่นเยอะๆเล่นเยอะๆเล่นเยอะๆผมก็บินไปต่างประเทศเลยผมกลัว
พอหลังจากเล่นเสร็จเนี่ยบินเลย
คอนเสิร์ตสุดท้ายเนี่ยคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตคน 20,000 คนวันรุ่งขึ้นผมบินไปเรียนต่อเลยฮะ
เพื่อ
คือดัดสันดานตัวเอง อยากที่จะ เอาให้มันเจ็บๆอ่ะ ผมชอบพลิกแบบ เปรี้ยง
หรือจะได้มีข้ออ้างไม่มีคอนเสิร์ตต่อไปยังไม่มีชุดใหม่จะได้ไม่เสียใจอะไรอย่างนี้
อันนั้นก็มีแว็บหนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราทำซ้ำไม่ได้ตอนนั้นยังไม่รู้สึกว่านี่คืออาชีพรู้สึกว่าแค่กลัวมัน
แล้วคุณบอสไปต่างประเทศนี่มันดัดสันดานยังไง
โอ้โหไปถึงปุ๊บผมก็ต้องไปซื้อข้าวสารมาหุงใช่ไหมฮะเมื่อวานนี้ยังมีคนกรี๊ดกราดอยู่เลยวันนี้ต้องไปซื้อข้าวสารมาแล้วมันหนาวเดือนเมษาวันที่3ผมจำได้ถือถุงก๊อบแก๊ปที่มีถุงข้าวสารแล้วมันเหมือนกับมันจะขาดนิ้วมันจะขาดนะฮะมันหนักนะฮะก็แบบโอ้โหนี่ถ้าเราคิดในใจว่าถ้าเราเสวยสุขอยู่ที่กรุงเทพตอนนั้นเราคงแบบเพลิดเพลิน แต่เราก็เลือกที่จะ มาใช้ชีวิตอย่างเงี้ย แล้วมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆนะคนดังคนหนึ่งอะแค่มันเปลี่ยนองศาที่อยู่เนี่ยมันก็เป็นใครก็ไม่รู้แล้วอะ
ใช่ แล้วไอ้ตอนอยู่เมืองนอกมันก็ไม่มีสิ่งที่คุณกลัวอยู่เพราะมันไม่มีชื่อเสียงเลย ไม่มีความเป็น moderndog อยู่
เอามันมีอีก moment หนึ่งนะที่ขอแทรกตอนที่มองขึ้นมาจากเครื่องบินอะปุ๊บแล้วเราก็มองแบบตึ๊ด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 รถมันก็เล็กลงเรื่อยๆอะแล้วเราก็เห็นจุดเฮ้ยคนมันก็ต้องเป็นจุดที่เล็กมากอะเฮ้ยทำไมจุดนั้นมันมีความทำไมจุดนั้นมันเครียดจังวะ นึกออกไหมฮะเพราะมันนี่มันจุดไอตอนที่มันอยู่บนโลกนี่มันเครียดชิบเป๋งเลยอะแต่พอเรามองขึ้นมาจากข้างบนโอ้โหนี่มันเล็กมากเลยนะทำไมมันแบกโลกไว้ทั้งใบขนาดนี้อะไรเงี้ย
มีอะไรเปลี่ยนแปลงหลังจากกลับมา
พอตอนไปอยู่ไอตอนที่ไปเรียนต่อนี่ก็ยังหนักอยู่หนักหน่วงเจอความกลัวแต่ว่าผมเป็นคนที่แบบกลัวอะไรต้องไปรู้ให้ได้ ก็เลย ไปเรียนแต่งเพลง เขาก็สอนว่าแต่งเพลงด้วยโหมดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเล่นเปียโนไม่เป็นไปเรียนเล่นกีตาร์เล่นกีตาร์เป็นนะแต่ผมได้ความรู้มาว่าเมืองไทยสอนแล้วช้ามาก ผมไปต่างประเทศแป๊บเดียวนะอาทิตย์หนึ่งผมปื้ดผมรู้วิธีจับคอร์ดที่มาของคอร์ดเลยแต่อยู่เมืองไทยเนี่ยไปเรียนมาเดือนนึงแล้วยังติ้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 งอยู่อะไรเงี้ย
ไปเรียนกับอาจารย์วีรพงศ์
เอาละ
เออ หาอาจารย์ไม่ดี
ถ้าเจอครูดีก็คงจะช่วยได้เยอะอะฮะ
คือวิธีเรียนมันต่างวิธีกัน